สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาทำบัวลอย
อันดับแรกต้องไปเก็บใบเตยก่อน
รู้ไหม
ใบเตยโรงเรียนของหนูเยอะมาก
เย่เย่ใบเตยพร้อมแล้ว
ใบเตย
ก่อนอื่นต้องไปล้างน้องก่อนนะ
ล้างให้สะอาดสะอาดเลยจ้า
จากนั้นเราก็จะมาเตรียมใบเตย
ตับไปเลยชับชับชับ
พวกเราช่วยกันแป๊บเดียวก็เสร็จ
ไงผลงานของเรา
ต่อไปเราจะมาปั่นน้ำใบเตย เพื่อทำเป็นสีของบัวลอย
เทน้ำลงไปเลย ใส่พอประมาณแล้วก็กดปั่นโอ้สีสวย
แล้ว
ได้แล้วก็มากรองน้ำใบเตยกันได้เยอะอยู่นะคะทุกคน
มาก
ลองไปสัก 2-3 ครั้ง
สีบัวลอยแรกของเราวันนี้สีเขียวจากใบเตยนั่นเอง
สีต่อไป สีม่วงจากอามชาม
สีที่สามเขาจะแป้ง
สีขาว
แป้งพร้อมแล้วลุยกันเลย
นี่เป็นครั้งแรกของหนูเต้นมากเลยค่ะครูบอกให้ปั้นเล็กๆ
หนู ของผมจะได้ไหมเนี่ย
หนูชื่อมีนา แน่นอนหนูทำได้ ว้าว ปั้งได้เยอะเลย
ต่อไปเราจะมาต้มบัวลอยที่เราปั้นเมื่อกี้
เป็น
ใส่ลงหม้อเลยจุกๆฝีมือของพวกเราไม่ธรรมดานั้นเนี่ย
เรา
มาดูมาดูแป้งบัวลอยเดือดแล้ว พอแป้งสุกราดน้ำกะทิช่ำๆนี่เลยบัวลอยแสนอร่อย
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย